สวัสดีครับวันนี้เอาประกาศจากกรมอุตุเป็นฉบับที่ 7 เตือนพายุจ่ามีโซนร้อนกำลังแรงฝนกระหน่ำเพิ่มขึ้นตกหนักบางแห่งเผยจังหวัดไหนโดนบ้างน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนั่นเองครับวันนี้ก็คือ 26 ตุลาคม 2567 กรมอุตุประกาศเรื่องพายุจ่ามีเป็นฉบับที่ 7 240/2567 โดยระบุว่าเมื่อเวลา 04.00 น.ของวันนี้ก็คือ 26 ตุลาคม พายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 400 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.0 องศาเหนือลองจิจูด 113.9 องศาตะวันออกมีความเร็ว ลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคม 2567 นี้โดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะทำให้มีลมฝ่ายตะวันตกลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามันและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั่นเองครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกกับมีลมแรงในช่วงวันดังกล่าวหลังจากนั้นพายุจะเปลี่ยนทิศทางเคลื่อนตัวออกห่างจากชายฝั่งประเทศเวียดนามกลับไปยังทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงไปด้วยลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 ตุลาคม 2567 ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ เราก็มาดูจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังต่อไปนี้เลยนะครับวันนี้ก็คือ 26 ตุลาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เราก็ข้ามไปดูวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือก็จะมีที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เราก็ไปดูในวันที่ช่วง 28-29 ตุลาคม 2567 นั้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนั่นเองครับสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ